รอบรู้เรื่องยาและสุขภาพกับร้านประกายเภสัช
คุณผู้ฟังคะ หากมีอาการปัสสาวะบ่อย กระหายน้ำบ่อย อ่อนเพลีย กินเก่งแต่น้ำหนักลดลง นั่นอาจเป็นอาการที่บอกให้รู้ว่าเราอาจจะเป็นโรคเบาหวานได้ค่ะ โรคเบาหวานเป็นภาวะที่ร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ ซึ่งผู้ที่มีภาวะนี้จะไม่มีอาการแสดงที่รุนแรง แต่หากปล่อยไว้จะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายได้ค่ะ โรคแทรกซ้อนที่กล่าวถึงได้แก่ โรคไตวาย ตาบอด โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ ปลายมือปลายเท้าชา นอกจากนั้นหากมีแผลจะทำให้แผลหายยาก จนบางคนต้องตัดแขนตัดขาทิ้งไปเลยก็มีนะคะ ดังนั้นหากรู้ตัวว่ามีภาวะเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน ซึ่งได้แก่ผู้ที่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นเบาหวาน ผู้ที่เป็นโรคอ้วน ผู้หญิงที่มีบุตรแรกคลอดน้ำหนักมากกว่า 4 กิโลกรัมเป็นต้น ควรตรวจร่างกายว่าเป็นโรคเบาหวานหรือไม่ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ เราทุกคนควรตรวจร่างกายกันทุกปีเพื่อความไม่ประมาทดีกว่าค่ะ
เพื่อสุขภาพที่ดีกว่าใช้ยาเท่าที่จำเป็น จากร้านยาประกายเภสัชร้านยาโดยเภสัชกร